สวัสดีค่ะ วันนี้กระเจี๊ยบจะปั้นตุ๊กตากับน้องหมาสุดรัก เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีปั้นกันเลย อุปกรณ์มีจี้เปล่า มีด ไม้ดอท ดินโพลิเมอร์ และเตาอบค่ะ กระเจี๊ยบก็ได้ทำฐานจี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปั้นดินสีเนื้อให้เป็นทรงกลมหรือทรงรีก็ได้นะคะ แล้วกดตกแต่งรูปหน้าจนพอใจ ใช้ไม้ดอทกดให้เป็นหลุม2จุดเพื่อทำตา ปั้นดินสีขาวเป็นทรงกลมติดเป็นตาขาว แล้วกดเบาๆ ติดตาดำให้วางไปทางเดียวกัน กดเบาๆให้ตาโต ติดแววตาด้วยดินสีขาว คลึงดินสีดำเป็นเส้นวางเป็นขอบตาบนแล้วติดขนตา ปั้นดินสีเนื้อเป็นทรงรี วางตรงกลางเป็นจมูกกดเบาๆ ปั้นดินสีขาวเป็นเส้นเล็กๆ ติดเป็นฟัน ปั้นดินสีแดงเป็นเส้น ติดเป็นปากบนและล่าง ใช้อุปกรณ์ปลายแหลมกดที่มุมปากทั้งสองข้าง ปั้นดินสีน้ำตาลเป็นเส้นติดเป็นคิ้ว ตกแต่งผมด้วยดินสีน้ำตาล ทำผมไว้ครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวเรามาตกแต่งอีกที แล้วติดหูทั้งสองข้าง ปั้นดินสีเนื้อให้เป็นเส้นติดเป็นคอ แล้วก็ใช้ดินสีขาวทำเป็นเสื้อ จากนั้นเราก็มาตกแต่งผมกันต่อ ต่อไปเราก็มาปั้นหัวน้องหมา ตัวนี้กระเจี๊ยบใช้ดินสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เราก็จะปั้นให้เป็นทรงรีใช้ไม้ดอทกดเป็นตา ค่อยๆตกแต่งให้เป็นทรงรี ติดตาขาวและตาดำ ใช้ดินสีดำทำเป็นเส้นติดขอบตาบน ใช้ดินสีดำติดคิ้วนะคะ แล้วก็ติดหู ปั้นดินสีเหลืองให้เป็นทรงหยดน้ำ2ชิ้น ทำเป็นจมูก แล้วใช้ดินสีดำทำเป็นสามเหลี่ยมเล็ก ติดอีกที ติดปากล่างก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต่อไปก็ปั้นน้องหมาสีดำอีกตัวในแบบเดียวกัน ตกแต่งอีกนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จจากขั้นตอนการปั้นแล้วค่ะ แล้วนำเข้าอบอุณหภูมิ 100 องศา เป็นเวลา 30 นาที และวางไว้ในเตาจนเย็น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นงานและเตาอบของแต่ละคนด้วย ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย